โอ
เว้ย้
เลือดบุกๆเขาวะ
เออ
สุดยอดสุดยอด
ใส่อันนี้ก่อนเนาะ
อ่า
ให้มันเปื่อย
คะน้า
อืม ใส่คะน้าก่อนให้มันได้เปื่อย สวัสดีค่ะยายรวย พาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้ว มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มก๋วยจั๊บ ท่านผู้ชมทั้งหลายเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งขั้นตอนแรก
ยาวครับก๋วยจั๊บของแท้ก๋วยจั๊บหมูเด้อครับเด้อ
นี่ก๋วยจั๊บ
อ่าเส้น
เขาก็เฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้
อ่าเส้นก๋วยจั๊บแท้
เออใส่กระดูกใส่หมูยอ
อืม
กะเครื่องมันให้หอมบ่ทันได้เกี่ยว เอ่อผู้ใดบ่ใส่บ่มักก็บ่ใส่เด้อคะน้า
อืม
มาเราสิตำเครื่องใส่หม้อแล้วบัดนี้
ยาวอ่ะ
เราก็เอาพริกไทยมาสักหยิบมือหนึ่ง หยุมมือหนึ่ง
ส่วนละซุ่ม
เราก็สิ ตำพริกไทยซะก่อน ตำเพราะบุบๆจักหน่อย บ่ใส่โคกหินมันโยกยาก ซอย รากผักชี แล้วก็ซอยน้อยๆ
ซอยให้มันต่ำง่ายใช่หรอ
เออ เอาก็สิเอากระเทียมมาใส่ ใส่ประมาณนี้แหละ
บ้านยุบหนึ่ง
ยกมือหนึ่ง ใส่หม้อ ตักใส่หม้อบัดนี้ เอาก็ตักน้ำมาล้างโคก นี่แหละว่าบ่อยากใส่โคกหินน่ะมันหนัก
อืม มันล้างเทพอะไรปะ
อืมเทได้แต่มันย้อนหนัก จวกลงไปน้ำล้างโคก
ที่บึบลงในหม้อทั้งโคกเนาะ
<laughs> โอ้นอโอ้นอแล้วว่าติ วันนี้ฮะกะข้างนอกก่อน ใส่ก้อนนึงนี่ละ ซุมเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้าสิมีเครื่องในนำมีเลือดแล้วก็มีไส้
แมน
ก๋วยจั๊บสามเหลี่ยม
มันแสบ
อืมมีครบสูตรแต่นี่เขาเฮ็ดกินเขาซื้อมาครบสูตรบ่ได้เขาก็จะใส่กระดูกที่เขาลวกไว้ กระดูกโลนึงใส่ลงไปโลด
เอาต้มหมูก็ใส่หมูเด้อใครอยากต้มไก่ก็ใส่ไก่
ใส่ไก่ก็ได้เด้อ
ก๋วยจั๊บหมูอันนี้ก๋วยจั๊บหมู
เออเขาก็สิ ใส่
กระดูกหมูลวกน้ำร้อนไว้ก็เลยเป็นสีนั่น
อ่า เออมันลวกไว้เอามันมันออกเด้
กินบ่
กระสันมันมันแห้ง
กินบ่หรอก
เขาก็สิใส่น้ำ กระเทียมดอง ฮะ
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองลูก ครับ
อืมว่า ว่าเป็นขนมเลยลูก
โผหนึ่งเขาก็ใส่เบิดโลด
อืมมันอยู่ หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย
หนึ่งป๋อง
มันนี้เขาก็สิ ปรุงไปเลย รสดีจักหน่อย อ่า รสดีก็สิประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาใส่ข้างนอกก่อนละเด้
อืมเติมรสดี
อืม น้ำตาล ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อน้ำตาลนะ อ่าประมาณ เครื่องทัพพีนี่แหละ
แมน เครื่องทัดปี
วันนี้ก็ขาดบ่ได้คือพระเอก
เอก
ผงชูรสหรือว่าแป้งนัว เราก็บ่ใส่หลายดอก เพราะว่ามันทุกอย่างก็มีผงชูรสอยู่แล้ว นี่เราก็ใส่
น้ำมันหอย
เอ่อซอสหอย ใส่เพื่อความแซ่บเข้มข้นใส่อันละหน่อย ซีอิ๊วขาว อันละหน่อย
เดี๋ยว
เพราะว่าเขาใส่หลายอย่าง ซอสฝาเขียว ใส่อันละซ้อนน้อยๆ ครบสูตรแล้วก็จะปิดฝาไว้บัดนี้นะ
ปิดฝาไว้
อืมรอมันสุกเขาจังค่อยสิใส่เส้น
ไว้แล้วบ่
เออเจียวกระเทียมไว้
ถั่ว
จวด เอาจะเอาหอมใส่ลงไปโลดหอมมันนานสุก ใส่หอมแดงถ้าเขาเฮ็ดขายเขาจะตากแดดหนึ่งซะก่อนเด้อ
แม่นให้มันทอดกรอบ
นี่เออมันกรอบ
มันทอดง่าย
ซุมเขาเฮ็ดขายนะเขาสิพึ่งแดดซะก่อน แต่ว่าเขาเฮ็ดกินเขาก็เร่งด่วนเนาะเขาก็ทอดโลด อืม กะว่าหอมสุกเขาจังใส่กระเทียมน้ำก้น ทอดหอมให้มันเจียวให้มันเหลือง ได้ที่เขาจังค่อยเอาเด้อ นี่กำลังหอมเตะดังแล้ว เริ่มได้ที่แล้วเขาก็สิใส่กระเทียมลงไปโลด
อืม
เพื่อบ่การเสียเวลาประหยัดเวลาหน่อยหนึ่ง พอกระเทียมเหลืองๆแล้วเขาก็สิตักขึ้นไปโลดบัดนี้
แม่น
กระเทียมเหลืองๆจังหน่อยกันโอ้ยหอมแล้วบัดทีนี้
เหลืองหอมหอม
อืม ได้ที่แล้ววันนี้เขาก็ปิดเตาเอาขึ้นเลย
อืมอ่าตักขึ้นเข้าไป
พักขึ้นพักไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำมัน อ่าได้ที่แล้ว
เออ
เออ
เอาละไปเนาะ
เออเริ่มได้ที่แล้วบัดเนี่ย
เปิดบังดู โอ
เว้ย้
เลือดบุกๆเขาวะ
เออ
สุดยอดสุดยอด
ใส่อันนี้ก่อนเนาะ
อ่า
ให้มันเปื่อย
คะน้า
อืม ใส่คะน้าก่อนให้มันได้เปื่อย เออ เส้นนะก็จะพอใส่หลายมันอืด
อืมเส้นก๋วยจั๊บ
เออใส่จักหน่อย เอาหั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้เด้อ
ฉีกไว้ซื้อมาเป็นแบบนี้นะเส้น
อืมฉีกไว้ เออเป็นก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บแท้
สามเหลี่ยม อืม
เดี๋ยวมันกระพันเข้า
แมน เออเดี๋ยวมันก็พันออดหลอด อันเดพันล่ะ เด เป็นออดหลอดแล้ว
ว่าอย่าลองเพลงที่ละลมมันเข่ากล่อง
อืมแล้วก็คนๆเบิงมันหน่อยมันหลายส่ำใด
เออใช่เบิร์ดนั่นแหละ
ใส่เบิดแล้วเนาะ
เออ จงไม่หรอก จงไปเลยกินเบิดมื้อเออเบิบเลยทีเดียวแล้ว
จงไว้ แมน
<laughs> ครับ
ใส่พร้อมกันเบิดเลย
ครับครับครับ บึบ
เออเต็มหม้อเลย
อ่า
นี่ล่ะก็สิบ่เอาหม้ออันน้อยมันบ่มีหม้อใหญ่เลยเอาซึ่ง
หม้อซึ้งเลยครับ
อืม
ท่านผู้ชม เออเจียว
มันสิเอาแท้
เจียวเจียวไว้ หอมหอมเจียวกระเทียมเจียว
เออ บัดปรุงจังใส่หอม
อืมก็เลย
เออ
น่ากินขึ้นมาทันทีเลยครับ
เนื้อล้วนๆเด้อ
ไม่จะตอนครับ
เออใครต้องการก็มาเด้อแถวเนี่ย
แม่น
เขาจะทำการซิมเด้อบัดเนี่ย
ฝ่ามาแล้วที
เออเอามา
ชิปออกนี่คือเบิร์ดเด็ดดิ
แมน ซิมก่อน อ่าได้ที่เลยเว้ย
นัวละบ่ นัวละก็นำตัว
อ่า หาหมอง
นัวละก็ได้ปรงตัวสิได้ปรงตัว
บัดปรุงเขาจังใส่หอม
เตรียมพื้นที่ตัวขันนัวแล้ว
รอพื้นที่ ผ่าห่วงมือ
ครับ
ปึ๊บ
แมนลูกมันห่อนลูก อ่าเฮ้ยสวยงาม
เนื้อล้วนๆเลยป่ะที่เนี่ย
หลบควันหน่อยเลย
กินเบิดมือป่ะที่เนี่ยพ่อ
อ่าหอมเลย
เออพ่อ
จัดการแม่หอม
เออ มันเย็น
ท่านจะใส่บ่ใส่ได้บ่
อืมว่าต้องปิดฝาดอกมันสิอืด
เบิบ
จังซี่ล่ะ
แมน
มันเย็นจังน้อยจังเฮาจังมาปิดฝาเอาไว้จังซี่ล่ะ
หอมเลยนะ
หอมโรยหน้ากระเทียมมันก็ใส่แล้ว
ต้นหอมผักชีเฮ้ยน่ากินมากครับ
พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดทีนี้
ตอนล้วนๆ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยบ่
ลาดผสมปิดชีพห้าบาท
สวัสดีค่ะ แล้วแล้วพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรวย พาจ้วดแหน่ ท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้มันหมานเฮงๆทั่วหน้าทั่วตาสู่ผู้สู่คนเด้อซ้ำนี้แหละเนาะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย เป็น
เป็นได
ไดเพื่อน
โอ้เป็นคนบอกซอย
เออ